ผมจะให้พักขึ้นเป็นผู้บริหารของ The Legend
ยินดีด้วยนะคะ พี่เหมาะกับตำแหน่งนี้จริงๆค่ะ
แล้วพอพักขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย ตำแหน่งผู้อำนวยการ ก็ควรจะถูกส่งต่อให้กับคนที่เหมาะสมถูกไหม แล้วผมก็เห็นว่า ตอนนี้ทีม VIP ของเราเนี่ย ต้องการความคิดของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้น คนที่มาเป็นผู้อำนวยการแทนพรรค ก็คือ ลิตา
เอ๊ะ ทำแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นการหักหน้ารินเกินไปหน่อยเหรอคะ อีกอย่างตำแหน่งนี้ก็ควรจะให้รินเพราะว่ารินเหมาะสมกว่านะคะ
รินก็คงไม่ได้คิดมากเหมือนคุณมั้ง ใช่ไหมริน ผมรู้นะว่าคุณเหมาะสมที่สุดรินแต่ว่าผมแค่ต้องการให้ลิตาเนี่ย เขาขึ้นเป็นผู้อำนวยการสักพัก ก่อนที่จะขึ้นเป็นผู้บริหาร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมสัญญานะว่าคนเก่งๆอย่างคุณเนี่ย จะได้ตำแหน่งนี้อย่างแน่นอน
ลินอยากให้ทุกคนดื่มให้พี่พักแล้วก็ลิตาค่ะ ยินดีด้วยจ้ะ
เอาทุกคนหยิบแก้วขึ้นมาสิมา ดื่มให้พักกับลิตากันหน่อย เอามา <laughs> ดื่ม
ลินไม่คิดมากหรอกนะคะคุณจักร เพราะจริงๆต้องบอกเลยว่าลิตาเก่งจริงๆ ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้เก่งแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ เก่งเรื่องอื่นด้วย ดีเหมือนกันค่ะ ที่วันนี้คุณจักรประกาศข่าวดีของพี่พักแล้วก็ลิตา เพราะว่าลิน มีของขวัญพิเศษมาให้ทั้งสองคน รับรองเลยล่ะค่ะ ว่าต้องเหมาะสมกับการเลื่อนตำแหน่งแน่ๆ
ของขวัญอะไรเหรอรินหืม
นี่เป็นของขวัญจากใจ ที่ลินตั้งใจมอบให้พี่พัก แล้วก็ลิตาค่ะ